เนี่ย8 โมงอยู่แล้วเนี่ยโรงเรียนเขาเข้าแล้วนะ พอเลย ร้องเนี่ยแม่ไม่ชอบเลยแม่จะไม่รักแล้วนะ
การที่ผู้ปกครองขู่เด็กเยอะๆ เช่นตัวอย่างแม่ไม่รักแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้เลยคนเดียว การไปขู่เขาอย่างนี้มากๆ เขาก็จะกลายเป็นโรคกลัวเมื่อโตขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องขู่เด็กให้กลัวนะคะ แต่เราสอนเขาดีกว่าว่าจะให้เขาทำอะไรหรือไม่ให้เขาทำอะไร โรควิตกกังวลในเด็กก็คืออาการวิตกกังวลหรือความคิดที่กลัวอะไรบางอย่างไปล่วงหน้า คือเรื่องเหตุการณ์ยังไม่เกิดอะแต่คิดไปล่วงหน้า มีความกังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเชิงลบ จริงๆความกลัวเล็กๆเขาก็จะผ่านตรงนั้นไปได้ใช่ไหมคะ เมื่อเขาโตขึ้น แต่ถ้ามีการขู่มีการว่าหรือย้ำบ่อยๆ อีกหน่อยก็จะกลายเป็นโรคกลัวสิ่งนั้นๆไป เช่นบางคนก็จะกลัวหมอเห็นไหมคะ เด็กบางคนกลัวหมอจนโตเลย กลัวเข็มฉีดยา เพราะว่าขู่ว่าเดี๋ยวจะให้หมอฉีดยานะ สาเหตุตอนนี้เนี่ยนะคะ ทางการแพทย์ก็ให้ปัจจัยที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องพันธุกรรม อีกสาเหตุหนึ่งก็คือมาจากสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมของการเลี้ยงดู หรือเป็นเรื่องของสมองที่มีสารบางตัวนะคะ ผิดปกติไป
มานี่ บอกให้ไปไง เร็ว ออกมานี่
การที่สภาพแวดล้อมในบ้าน
จะไป
เช่นคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ หรือว่ามีอารมณ์โมโหโกรธกันบ่อยๆ มีผลนะคะ ในการทำให้เด็กเนี่ยเกิดความวิตกกังวลได้ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยมีความสุขจริงไหมคะ คุณพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยเด็กต้องไม่มีความสุขแน่ๆ แล้วบางครั้งอาจจะมีการขู่กันว่าจะเลิกทางกันหรือจะแยกทางกัน ซึ่งเด็กๆจะกังวลตรงนี้มาก เพราะว่าไม่รู้ตัวเองจะต้องไปอยู่กับใคร แต่เด็กส่วนใหญ่ก็คงไม่อยากจะเลือกว่าต้องอยู่กับใคร อาการหลักๆนะคะของวิตกกังวลในเด็กๆนะคะ ก็จะมีลักษณะของอารมณ์หงุดหงิด ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ตื่นเต้นง่าย หรือว่ากระสับกระส่าย ก็คือผุดลุกผุดนั่งอยู่ไม่นิ่ง หรือมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับไม่สบาย หรือนอนแล้วก็ฝันร้าย หรือว่าไม่มีสมาธิจดจ่อกับเรื่องอะไรบางอย่าง หรือมีอาการทางกาย เช่นปวดท้อง ปวดหัว แล้วก็อาจจะตามมาด้วยกันไม่อยากไปโรงเรียน ไม่ยอมไปโรงเรียน เราก็จะได้เด็กๆที่มาหาหมอด้วยกันไม่ยอมไปโรงเรียน โดยที่หาสาเหตุไม่เจอว่าไม่ได้มีอะไรที่โรงเรียนมีปัญหา แต่ว่าเนี่ยเป็นอาการวิตกกังวลของเขาปัจจุบันนี้การรักษาโรควิตกกังวลในเด็กเนี่ยเราใช้2วิธีนะคะ คือการใช้ยาช่วย แล้วก็การปรับพฤติกรรม แล้วก็ยา ยาที่ต้องทานก็จะเป็นยาคลายกังวล ยาพวกนี้ก็จะใช้นานนะคะ ทานต่อเนื่อง อย่างน้อยก็เป็นปีเหมือนกัน แพทย์จะพิจารณาเองว่าอาการเขาค่อยๆดีขึ้น เราก็อาจจะลดยาลง แล้วก็หยุดได้ในที่สุด การปรับพฤติกรรมก็มาจากนั่งคุยกับเด็กก่อน เราเรียกว่าจิตบำบัดนะ คุยกับเด็กถึงจุดที่เขากลัวหรือจุดที่เขากังวล ถ้าเขาหาไม่ได้ว่าเขากลัวอะไร เราก็มาฝึกเขาให้คิดเชิงบวก พอคิดเชิงบวกได้เด็กก็จะผ่อนคลายมากขึ้น หรือขณะที่มีอาการกังวลอยู่ เราก็จะสอนวิธีผ่อนคลายความเครียดนะ ก็เป็นการเขาเรียกว่า relaxation technique เช่นกำมือ แบมือ คิดถึงสิ่งที่เขาสบายใจ นี่ก็เป็นตัวอย่างการทำจิตบำบัด หรือการฝึก ทางการปรับความคิดและก็พฤติกรรม ผู้ปกครองอาจจะต้องมีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความกลัวของเด็ก หรือความกังวลของเด็กในแต่ละวัย แล้วถ้าผู้ปกครองเข้าใจ เราจะไม่พูดคำนี้เลยว่าทำไมต้องกลัวด้วยแค่นี้เองนะหนูกลัวมันทำไมไม่เห็นน่ากลัวเลยคำพูดเหล่านี้จะไม่มีเลยนะ ถ้าเราเข้าใจเด็กว่าความกลัวหรือความกังวลมันแย่ขนาดไหน งั้นเมื่อเราเข้าใจเด็กเราก็พยายามทำให้เขาเนี่ยมั่นใจ หรือว่าทำให้เขาเนี่ยกล้าเผชิญกับสิ่งที่เขากลัวดีกว่าที่จะไปพูดว่าอย่ากลัว อย่ากลัวเลย ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว เพราะคำนี้ยิ่งพูดเด็กยิ่งกลัวนะคะดังนั้นอยากฝากผู้ปกครองที่ดูแลเด็กๆว่า ถ้าเมื่อไหร่เด็กมีอาการกังวลหรือกลัว เราควรให้กำลังใจ และให้เขาเนี่ยค่อยๆเผชิญกับสิ่งนั้น ทีละน้อยเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าไม่มั่นใจว่าทำยังไงก็ปรึกษาจิตแพทย์ เราจะแนะนำวิธีที่เผชิญสิ่งนั้นเป็นขั้นเป็นตอน เพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรเลี้ยงหรือว่ารู้วิธีเลี้ยงลูกให้เหมาะสมกับวัย แล้วก็เข้าใจเรื่อง ภาวะปกติของเด็กต่อการเผชิญสิ่งที่กลัวด้วย